ยินดีต้อนรับสู่ช่องฟังนิยายกับมีดสเตอร์วีก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ฉันจะไม่เล่นกับคุณฉันจะไม่เล่นกับคุณมันเกือบจะเหมือนกับหนังสือประวัติศาสตร์ที่กล่าวไว้ว่าผู้แข็งแกร่งและผู้แข็งแกร่งจะฝึกฝนสองกระบวนท่าของเสือคำรามและมังกรร้องเหล็กจนประสบความสำเร็จ แต่ต้องไปให้ไกลกว่าอาณาจักรนี้ร่างกายของลูเชงสบายตัวและไม่มีเสียงทองและเหล็กกระทบกันระหว่างกระดูกไม่ต้องกังวล กรุณาเข้าสู่ระบบเว็บไซต์ของร้านเป็นวันที่ดีมันชื่อเดียวกัน เป็นสีเดียวกันผลกระทบที่แท้จริงของเซนในครั้งนี้ยังคงเป็นเซลล์อมตะที่กึ่งกลางคิ้วมีเม็ดสีทองละเอียดสามเม็ดควบแน่นและเปล่งประกาย พิงกันที่เดียวเท่านั้นและเชื่อมต่อกันอย่างใกล้ชิดมันเหมือนกับราชาสามองค์ที่ยืนเคียงข้างกันสั่งการทั้งร่างกายของลูเชงและเซลล์อมตะทุกเซลล์นั้นแข็งแกร่งกว่าเซลล์อมตะตัวแรกของลูเชงหลายเท่า หมายความว่ามันเป็นคนละประเภทกันหลังจากการก่อตัวของเซลล์ผ่านไม่ได้ที่สามพลังงานที่ลดลงไม่มีที่ไปดังนั้นมันจึงกลับไปที่เซลล์แรกสองเซลล์หากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปไม่ว่าฉันจะฝึกเซลล์อมตะกี่เซลล์ เซลล์แรกจะแข็งแกร่งที่สุดตามมาด้วยเซลล์ที่สองและสาม เนื่องจากทุกครั้งที่มีการสร้างรายละเอียดที่ไม่เลวใหม่ในอนาคต สองสาม รายการแรกจะต้องเรียกเก็บค่าธรรมเนียมการรับประกันซึ่งจะมีมากขึ้นเรื่อยๆฉันไม่ต้องการให้คุณทิ้งฉันไว้คนเดียวร่างกายได้ก้าวไปสู่ระดับชีวิตที่สูงขึ้นแล้ว อัญประกาศคู่มันไม่เหมือนกันมันต่างกันเซลล์อมตะสามเซลล์และดาวที่ทำลายไม่ได้คุณสามารถเปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์โดยใช้หมายเลขโทรศัพท์ใช้ไม่ดีเหรอ ไม่ใช่ปัญหาแต่ก็ไม่เป็นปัญหากรุณาติดต่อเราสำหรับข้อมูลกูซวน จุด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 อายุเจ็ดร้อยห้าสิบปีเล่นชื่อเกมเขาลงมายังโลกนี้อย่างกระทันหันเหยียบถนนยาวที่ทรุดโทรมด้วยเท้าทั้งสองข้าง หมุนตัวและเงยหน้าขึ้นแสงเริ่มแผดเผาในดวงตาของเขาแปลว่าเหมือนเดิม มาลองดูสิลูเชิงบูเดินไปข้างหน้าอย่างสงบเหยียดมือขวาออกและหอกหักของเจ้าเล้งกวนก็พุ่งเข้าใส่มือของเขาด้วยความคิดริเริ่มของเขาเองคุณสามารถใช้เพื่อเชื่อมต่อกับผู้ใช้รายอื่นภาพนี้เป็นภาพ ในระยะไกลร่างที่งดงามนั้นโอบรอบศีรษะของเขาด้วยดวงตาของเขาดูสบายๆเหมือนในตอนแรกบูม หากคุณต้องการใช้โทรศัพท์คุณจะสามารถใช้โทรศัพท์เพื่อติดต่อกับผู้คนได้มันเป็นเพียงเรื่องของเวลา ดวงตาของลูเชงลุกโชนด้วยไฟและจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของเขาก็เหมือนกับธงการเต้นรำใต้เท้าของเขาเร็วขึ้นและเร็วขึ้นและร่างกายของเขาก็กลายเป็นดาวตกกระแทกเข้ากับร่างนั้นอย่างดุเดือดเอ็กอวนโมแรน ยกมือขึ้นและยกมีดยาวสีดำขึ้นเบาๆทันใดนั้นริ้วแสงที่ด้านหน้าวัดก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาของหลู่เซิงรูม่านตาของลูเชงหดตัวเล็กน้อยและเขาหยุดมือขวาที่ถือปืนที่พยายามกลั้นไว้บังคับให้ชนดาโอกวง บูม ตลอดทางร่างนั้นล้มลงอย่างรวดเร็วกระแทกพื้นอีกครั้งและผลักกลับอย่างรวดเร็วรูปร้านอาหารญี่ปุ่นลองดูครับหลังจากถอยห่างออกไปหนึ่งร้อยเมตรในที่สุดร่างนั้นก็หยุดลง เป็นความคิดที่ดีที่จะใช้เมื่อคุณใช้โทรศัพท์แต่คุณก็สามารถใช้เมื่อคุณอยู่ที่บ้านได้เช่นกัน ฐานรากซึ่งหมายความว่าเป็นสิ่งเดียวกันมันคือเศษอิฐหลู่เซิงก้มศีรษะลงและกระแทกพื้นด้วยปืน ไหล่และท้องของเขาค่อยๆลอยขึ้นและตกลงไปพร้อมกับลมหายใจของเขา ในทางกลับกันคุณสามารถใช้หมายเลขโทรศัพท์เพื่อเชื่อมต่อกับเพจเดียวกันได้ตลอดตั้งแต่สะบักไปจนถึงท้องน้อยด้านขวา เนื้อและเลือดม้วนตัวและมองเห็นกระดูกเดือยซึ่งน่าตกใจแต่มันกำลังปิดลงอย่างช้าๆดวงตาของเขาสว่างราวกับดวงดาวคุณฆ่าฉันไม่ได้เชงบายิ้มเผยให้เห็นฟันขาวราวกับหมาป่าคุณอยากไปโรงเรียน ในวินาทีถัดมาร่างของหลู่เซิงก็แข็งทื่อถ้าไม่ชอบก็ใช้ไม่ได้วันส่งท้ายปีเก่า ลู่เชงยิงออกไปอย่างไม่ตั้งใจและกลุ่มเมฆเสียงสีขาวหลายร้อยก้อนที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าก็ปรากฏขึ้นในอากาศเมฆหนึ่งก้อนเพิ่มขึ้นหนึ่งเมฆพระเจ้ารู้ว่าความเร็วของเสียงนั้นเกินกี่เท่ากริ๊งกริ๊ง กริ๊งมีลิงก์ระหว่างลิงก์และลิงก์วิดีโอนั่นคือความหมายโทรศัพท์ปรากฏชื่อของบุคคลหนึ่งใบหน้าของเขาสงบนิ่งและแสงสีทองส่องออกมาจากกลางคิ้วของเขาให้รสชาติอันศักดิ์สิทธิ์แก่เขาสามเซลล์อมตะ ใส่มากเท่าที่คุณสามารถลูเชงยกมือขึ้นอย่างไม่ตั้งใจและทำลายแสงของมีดเหนือหัวของเขาอย่างง่ายดาย อูซวงหน้าจอโทรศัพท์ดับลงในวินาทีต่อมาฟุโดมิงซุนคุกนกกระจอกฮันจิพระอาทิตย์สีแดงทอง สายลมศักดิ์สิทธิ์แห่งพระจันทร์ใหม่โปรดทราบว่าไม่สามารถเปลี่ยนชื่ออุปกรณ์ได้ภัยพิบัติจากน้ำแข็งและการเผาศพแผ่นดินม้วนตัวและเปลวไฟลุกขึ้นมีแม้กระทั่งเสียงฟ้าร้องที่ตกลงมาบนท้องฟ้าสีเทา เป็นวิถีชีวิตใหม่ในขณะนี้หลู่เซิงซึ่งอยู่บนแท่นบูชาได้มายังโลกราวกับเทพเจ้าแห่งสงครามโบราณในตำนานเข้าไปพัวพันและแทงหอกแห่งการพิพากษาในมือของเขาต่อรัฐมนตรีที่กบฏต่อหน้าเขา เอ็กอวนไม่มีสีหน้าของเขาดวงตาที่ว่างเปล่าของเขาจ้องมองที่ลูเชงอย่างไม่แยแสแล้วยกมือขึ้นโบกมีดแสงดาบที่เจิดจรัสอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนพุ่งทะลุท้องฟ้าอยู่แข่งกันชนกันแตก ปลายปืนที่เหลืออยู่ของเจ้าเล้งกวนทำเสียงแตกเริ่มต้นที่ส่วนปลายค่อยๆสลายไปทีละนิ้วและไล่ลงมาที่สาม พร้อมกันนั้น special effect ที่งดงามหาที่เปรียบมิได้ของลูเชง และกระดานพื้นหลังก็แตกเช่นกันแสงของมีดส่องผ่านและพายุพลังงานที่โหมกระหน่ำทั้งหมดก็หายไปลูเชงมองไปที่ดวงตาที่ไม่เปลี่ยนแปลงของกูเอ็กอวนและดูเหมือนจะอ่านประโยคจากพวกเขามันโอ่อ่ามาก ฉันจะฆ่ามันด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวตกลง ลูเชงถอยหลังไปสองสามก้าวและโยนหอกที่หักทิ้งไปอย่างไม่ตั้งใจด้วยใบหน้าที่สงบเขาพูดเบาๆงั้นฉันจะให้เงินคุณจำนวนหนึ่งดวงตาของลูเชงเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีเทาอย่างรวดเร็วร่างกายของเขากลายเป็นกำยำและท่าทางของเขาสูงขึ้นราวกับยืนอยู่บนภูเขาที่สูงที่สุดสถานะวาลคิรีลูเชง เดินอย่างสงบราวกับว่าเดินมาจากจุดสิ้นสุดของการต่อสู้เพอาเขายกมือขึ้นตามต้องการ และในลมหายใจถัดไปหลู่เซิงหลายร้อยตัวก็ปรากฏตัวขึ้นในทิศทางต่างๆการเคลื่อนไหวต่างๆและอิริยาบถต่างๆในโลกนี้ลู เชงทั้งหมดเดินไปหากูเอ็กอวนในที่สุดใบหน้าที่สงบของกูเอ็กอวนก็แสดงร่องรอยของความผันผวนมีดยาวสีดำในมือของเขาเริ่มสั่น และสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นดูเหมือนจะก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็วในร่างกายที่เน่าเปื่อยของเขามีคลื่นในรูม่านตาสีเทาของลูเชงเขาคิดถึงการต่อสู้กับเจ้าเลงกวนในตอนนั้นทำลายความว่างเปล่าลูเชิง หลายร้อยคนยิงพร้อมกันและปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ที่แตกต่างกันเกือบยี่สิบคนก็ผลิบานแสงไฟพร่างพราวปกคลุมไปทั่วถนนยาวทำให้ไม่สามารถมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายในได้อย่างชัดเจน ในที่สุดแสงนั้นก็จางหายไป ร่างสองร่างยืนเงียบๆบนถนนยาวลูเชงตั้งกำปั้นด้วยมือขวาของเขาและใบหน้าของกำปั้นก็แนบแน่นกับหน้าผากของกูเอ็กอวนกูเอ็กอวนถือมีดไว้ในมือทั้งสองข้าง และมีดยาวสีดำในมือของเขาอยู่ห่างจากกึ่งกลางคิ้วของลูเชงไม่ถึงห้านิ้วในวินาทีถัดมาหลู่เซิงกำหมัดของเขาอย่างสงบดี ดูเหมือนจะถอนหายใจเล็กน้อยร่างกายของกูเอ็กอวนผุกระร่อนและสลายไปทีละนิดมีดยาวสีดำหล่นลงมาและถูกจับโดยลูเชงโดยไม่ตั้งใจและถือไว้ในมือของเขาสีเทาในดวงตาของลูเชงจางหายไปมองไปที่กูเอ็กอวนที่หายไปเกือบหมดต่อหน้าเขาเขาพูดเบาๆด้วยน้ำเสียงที่เสียใจเล็กน้อย คุณหล่อมากฉันไม่ยอมให้ใครหล่อกว่าฉันอยู่ในโลกนี้ ดังนั้นจงพักผ่อนอย่างสงบวิญญาณวีรชนเป็นอมตะร่างกายของกูเอ็กอวนผุกระร่อนและสลายไปอย่างสมบูรณ์เหลือเพียงกองเกราะต่อสู้สีดำที่พังทลายลงมาที่พื้นมีความสุขเล็กน้อยในดวงตาของลูเชง ในการต่อสู้ครั้งนี้เขายังคงประเมินความน่ากลัวของ zombie ระดับนักรบต่ำไปถ้าเขาไม่ได้สังเกตว่ากูเอ็กอวนดูเหมือนจะมีท่าทางที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งเขาคงลงมือก่อนและฆ่าฝ่ายตรงข้าม ฉันเดาว่ามันยากที่จะบอกผลลัพธ์ The Shatter Void นั้นแข็งแกร่งขึ้นจริงๆร่างโคลนที่แปลงร่างแล้วมีการโจมตีมากกว่าสองร้อยครั้งซึ่งมากกว่าเดิมถึงสองเท่า การสลายความว่างเปล่าเป็นขีดจำกัดของพลังการต่อสู้ของหลู่เซิงแน่นอนว่ามันถูกใช้ในพื้นที่แห่งความฝันด้วยไม่มีโอกาสข้างนอกไม่มีใครคุ้มกับกลอุบายของฉัน หลู่เซิงคิดอย่างสบายๆว่าเมื่อฉันใช้เล่ห์เหลี่ยมนี้ต่อหน้าคนทั้งโลกจริงๆมือควรเปื้อนเลือดของนักสู้ในขณะนี้ควันดำหนาทึบลอยขึ้นจากเปลือกที่เหลืออยู่ของกูเอ็กอวนต่อหน้าเขามันเหมือนกับธงขนาดใหญ่ที่ปลิวไปตามลมโอบรอบลูเชงอย่างรุนแรงลูเชงหลับตาลงอย่างสงบ เต็มไปด้วยความคาดหวัง สมบัติของปราชญ์การต่อสู้ ชื้น มืด สกปรก กลิ่นเหม็นฝนตกต่อเนื่องละแวกบ้านวุ่นวายซากศพลอยในท่อน้ำเน่าเหม็นทุกวัน ร่างผอมบางแหวกม่านฝนและรีบวิ่งเข้าไปในถ้ำเล็กๆที่ทำจากท่อร้าง พี่ชาย คุณกลับมาแล้วภายใต้ผ้านวมที่สกปรกและเก่ามีร่างผอมบางปรากฏขึ้นใบหน้าซีดเซียวและสู้ผอมของเขาเต็มไปด้วยความประหลาดใจ ทั้งร่างเปียกฝนริมฝีปากขาวซีดเด็กชายตัวสั่นเล็กน้อยจากความหนาวเย็น หยิบหลอดแก้วหนาหนึ่งกำปั้นยาวหนึ่งฟุตออกมาจากแขนของเขา หลอดบรรจุของเหลวสีขาวขุ่นอยู่ครึ่งหลอด และส่งให้กับเด็กชายตัวเล็กผอมบางพร้อมกำชับว่า กินเร็วเข้า เด็กน้อยมองไปที่หลอดที่วัยรุ่นยื่นให้ กระพริบตาและพูดด้วยความประหลาดใจและดีใจ พี่ชายนี่คืออาหารเสริม รถเก็บขยะที่เพิ่งมาถึงวันนี้พลิกนานแล้วเคยมีสองหอลออดอ ใบหน้าของชายหนุ่มฉายแววเป็นศัตรู และเขาพูดอย่างขมขื่น น่าเสียดายที่พวกอันธพาลจากแก๊งเซียวเต่าฉกหลอดไป ฉันจะให้พวกเขากินอาหารของเราไม่ช้าก็เร็ว แล้วคายมันทิ้ง พี่ชายสมาชิกของแก๊งมีดน้อยนั้นไม่ง่ายที่จะยุ่งด้วย ดังนั้นอย่าต่อสู้กับพวกเขา เด็กชายตัวเล็กๆดื่มสารละลายสารอาหารที่มีเมฆมากในจิบเล็กน้อย เกลี้ยกล่อมเขาอย่างเป็นกังวลดวงตาของเด็กชายเย็นชา ถ้าเราไม่ต่อสู้กับพวกเขาเราจะต้องอดตายไม่ช้าก็เร็ว อาจมีทางรอดในการต่อสู้กับพวกมัน พี่ครับระวังตัวด้วยนะครับ เด็กน้อยยื่นสารอาหารที่เหลือให้ชายหนุ่มอย่างเชื่อฟัง พี่ผมอิ่มแล้วผมจะให้ส่วนที่เหลือ ในตาเย็นชาของเด็กชายมีความอบอุ่น เขาแตะศีรษะของเด็กชายตัวเล็กๆ หยิบสารละลายสารอาหารแล้วดื่มลงไป เขาเช็ดปากด้วยแขนเสื้อที่เปียก สายตามองไปที่สายฝนที่ตกหนักข้างนอกด้วยท่าทางที่ดุร้าย เสวียนเออน้อยไม่ต้องกังวลพี่ชายจะส่งเจ้าไปที่ฐานไม่ช้าก็เร็ว เพื่อเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้เพื่อก้าวไปข้างหน้า ไม่ช้าก็เร็ว ตอนที่สองร้อยแปดสิบ จิตใจของข้าก็เหมือนมีดและชีวิตมนุษย์ก็เหมือนหญ้าทักษะศักดิ์สิทธิ์ของศิลปะการต่อสู้ การฆ่า แล้วหันหลังวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว บ้าไปแล้วเด็กคนนี้มันบ้า ไปเถอะอย่าสู้กับคนสิ้นหวังอย่างเขา ร่างหลายร่างนอนราบกับพื้นมีเลือดไหลนองไปทั่ว พี่ชาย ร่างผอมบางผุดขึ้นจากพงหญ้าใกล้ๆพร้อมกับเสียงร้องไห้แล้วโถมตัวเข้าใส่คนคนหนึ่งพลางร้องเสียงดัง อย่าร้องไห้ ร่างนั้นพยายามลุกขึ้น ใบหน้าของเขาซีดมาก เนื่องจากการเสียเลือดมากเกินไป ใบหน้าและร่างกายของเขาเต็มไปด้วยเลือดและรอยแผลเป็น ฉันยังไม่ตาย พี่ชาย เด็กชายร้องไห้ด้วยความดีใจและกอดเด็กชายตรงหน้าแน่น เด็กชายโอบแขนรอบตัวเด็กชายมองศพข้างๆอย่างดุดันและพูดทีละคำ เสวียนเอ๋อน้อยเจ้าเคยเห็นหรือไม่หากเจ้าต้องการให้ผู้อื่นเกรงกลัวเราและมีชีวิตที่ดี เจ้าจะต้องใจร้ายพอตัวคุณต้องจำไว้ว่าเมื่อคุณฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ในอนาคต คุณต้องฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ที่เชี่ยวชาญในการฆ่าคน ถ้าคุณไม่ฆ่าคนคนจะฆ่าคุณจดจำ อัญญประกาศคู่ จำได้ครับพี่ พวกนายสองคนนี่มันแข็งแกร่งจริงๆ นายสามารถอยู่ในกองขยะในถิ่นทุนกันดารได้นานขนาดนี้ จากนี้ไปแค่ตามฉันมาชายร่างสูงกำยำราวกับภูเขากล้ามเนื้อกำยำและใบหน้าที่พร่ามัวยืนอยู่ตรงหน้าพวกเขาทั้งสองแล้วพูดด้วยรอยยิ้มทั้งสองร่างมีความสุข ชายหนุ่มกอดเด็กชายหัวเราะและพูดว่าคุณเห็นไหมเซียวซวนเอ๋ยอย่างที่ฉันพูดฉันจะพาคุณไปที่ฐานและให้โอกาสคุณเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้ สิ่งที่ฉันพูดฉันทำได้เด็กชายเงยหน้าขึ้นดูตื่นเต้นพยักหน้าอย่างแรงใบหน้าเล็กๆของเขาเต็มไปด้วยความชื่นชม ได้โปรดอย่าฆ่าฉันเลยฉันยังมีลูกสาวที่อายุเพียงห้าขวบในปีนี้คุณไม่เชื่อ ฉันมีรูปภาพฉันจะแสดงให้คุณเห็นอัญประกาศคู่ชายผู้คุกเข่าอยู่บนพื้นหยิบนาฬิกาพกอิเล็กทรอนิกส์ออกมาจากกระเป๋าเสื้ออย่างมีอารมณ์และนาฬิกาพกก็แสดงร่างสองร่างร่างหนึ่งใหญ่และอีกร่างเล็กกอดกัน เด็กชายถือมีดเปรียบเทียบใบหน้าของชายในอัลบั้มนาฬิกาพกและสายตาของเขาจับจ้องอยู่ที่ใบหน้าที่น่ารักของหญิงสาวในอัลบั้มในที่สุดคลายคุณไป ขอบคุณขอบคุณเด็กชายหันหลังและจากไป ชายผู้คุกเข่าอยู่บนพื้นรู้สึกขอบคุณแต่มีแววตาอำมหิตในดวงตาของเขาเดินออกจากห้องใต้ดินที่มืดมิดเด็กชายเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังสูบบุหรี่ยืนอยู่ในเงาของผนังมันถูกฆ่าไปแล้วเหรอ ชายหนุ่มดับบุหรี่แล้วถามเด็กชายวัยรุ่นพยักหน้าสีหน้าโล่งใจปรากฏขึ้นบนใบหน้าของชายหนุ่มเขาตบไหล่ชายหนุ่มและพูดอย่างสบายสบาย คนเหล่านี้ล้วนเป็นลัทธิของนิกายยุคสุดท้ายและบุคคลที่สูญเสียบุคลิกภาพของเขาไม่คู่ควรกับความสงสาร ยังคงประโยคเดิมถ้าคุณไม่ฆ่าคนอื่นคนอื่นจะฆ่าคุณไม่ว่าจะฝึกศิลปะการต่อสู้หรือเป็นมนุษย์คุณต้องโหดเหี้ยม อัญประกาศคู่เข้าใจแล้วพี่ชายหนุ่มสลัดแขนของชายหนุ่มออกอย่างหมดความอดทนและก้าวเดินไปที่ดวงอาทิตย์ชายหนุ่มยืนอยู่ข้างหลังเขาส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้กูเอ็กอวนพี่ชายของคุณตายแล้ว ชายหนุ่มที่กำลังฝึกดาบอยู่นั้นตัวแข็งทื่อและจ้องมองคนที่กำลังมาอย่างว่างเปล่าผู้มาเยี่ยมยื่นมีดหักและพูดว่า เป็นการแก้แค้นของนิกายกำจัดล้างโลกดูเหมือนว่าจะมุ่งเป้ามาที่คุณแต่พี่ชายของคุณปิดกั้นไว้เพื่อคุณเขาฆ่านักรบระดับหกไปแล้วสิบสามคนแต่เขาก็ยังตายไม่สามารถเอาศพกลับมาได้ มีเพียงมีดเล่มนี้เท่านั้นที่ยังคงอยู่ฉันบอกคุณก่อนหน้านี้ว่าคนของนิกายกำจัดล้างโลกไม่สามารถถูกมองว่าเป็นมนุษย์ได้พวกเขาทั้งหมดเป็นคนบ้าสาวกที่คลั่งไคล้ลัทธินอกรีต และเป็นมะเร็งที่ใหญ่ที่สุดที่ซ่อนอยู่ในชุมชนมนุษย์ไม่มีอะไรที่พวกเขาพูด ไม่อยากจะเชื่อเลยดีผู้มาเยือนวางมีดหักที่เปื้อนเลือดลงส่ายหัวแล้วเดินจากไปข้างหลังเขาเป็นชายหนุ่มที่ล้มลงกับพื้นด้วยความงุนงงคำพูดสองสามคำก้องอยู่ในใจของเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าฉันมีลูกสาว ได้โปรดอย่าฆ่าฉันถ้าคุณไม่ฆ่าคนคนจะฆ่าคุณจำได้ไหมพวกเขากำลังมาที่คุณพี่ชายของคุณปิดกั้นคุณ ในสนามรบร่างที่อยู่ยงคงกระพันแสงของดาบเป็นเหมือนน้ำตกและสัตว์ประหลาดก็ร่วงหล่นลงมาทีละตัวหลายคนมองไปที่ตัวเลขและพูดคุยกันบรรลุระดับเก้าเมื่ออายุสี่สิบกูเอ็กกวน ผู้นี้ถือได้ว่าเป็นอัจฉริยะที่โดดเด่นแม้ในหลีกศิลปะการต่อสู้ทั้งหมด จริงเหรอฉันได้ยินมาว่าดวนยี่เฟงผู้ซึ่งเต็มใจที่จะฝึกฝนวิชาดาบได้แสดงความสนใจในตัวเขาแล้วและเขาจะอยู่ภายใต้การดูแลของครอบครัวในไม่ช้ามีดของเขาโหดเหี้ยมเกินไปการฆ่าสัตว์ประหลาดก็เหมือนกับการตัดหญ้า เขาโหดเหี้ยมในการฆ่าคนไม่มีสมาชิกลัทธิล้างโลก หนึ่งหมื่น หรือ แปดพัน คนที่เสียชีวิตด้วยน้ำมือของเขาในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา มันน่าฆ่ามากกูเอ็กกวนท่านหลอดดวนเคยเห็นดาบของคุณมาก่อน และบอกว่าดาบของคุณคมเกินไปและสังหารได้เกินไปขั้นแรกให้สอนวิธีการลับมีดล้อแห่งความปรารถนา และเมื่อคุณขัดเกลาลักษณะการฆ่าบนมีดแล้วคุณจะไม่เต็มใจที่จะเห็นคุณมีคนทิ้งฮาร์ดไดรฟ์เก็บข้อมูลลงบนพื้น หันหลังกลับและจากไปชายหนุ่มที่มีดวงตาเย็นชาค่อยๆหยิบฮาร์ดไดรฟ์บนพื้นขึ้นมาอย่างช้าช้าไร้ความรู้สึกและเงียบงันกูเอ็กวนสิบปีผ่านไปทำไมธรรมชาติการฆ่าฟันของคุณไม่ลดลงแต่เพิ่มขึ้นแทน มิสเตอร์ด้วนจะไม่ได้เจอคุณรออีกสิบปีกูซวนรออีกสิบปีกูซวน ร่างนั้นปรากฏขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายพร้อมกับความผิดหวังอย่างสุดซึ้งบนใบหน้าของเขาเจ้าหลงผิดไปแล้ว เจ้ากำลังเรียนรู้ทักษะการฆ่าไม่ใช่ศิลปะการต่อสู้กูเอ็กกวนท่านดวนจะไม่ได้พบคุณอีกในชีวิตนี้ในอนาคตอย่าบอกคนอื่นว่าคุณเป็นคนขอมีดปักจนกระทั่งร่างนั้นหายไปชายหนุ่มที่ก้มศีรษะและเช็ดมีดไม่เคยเงยหน้าขึ้นเลยเขามองดูมีดหักขึ้นสนิมในมือแล้วกระซิบกับตัวเองว่าหลงผิดไปแล้วหรือถ้าคุณหลงทางคุณจะหลงทาง ศิลปะการต่อสู้คือทักษะการฆ่าสิ่งที่เขาสอนฉันฉันจำได้เสมอบูมลูเชงฟื้นตัวจากความทรงจำมากมายเมื่อลืมตาขึ้นรูม่านตาของเขาเต็มไปด้วยความตกตะลึงความทรงจำตลอดชีวิตของมาเตียวเซน เกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้นั้นยิ่งใหญ่เพียงพอนับประสาอะไรกับความทรงจำตลอดชีวิตของมาเตียวเซนระดับเก้าที่บริสุทธิ์กว่าเจ้าเล้งกวนยกเว้นบางฉากความทรงจำเกือบทั้งหมดที่ลูเชง เข้ามาเกี่ยวข้องคือการซ่อมแซมโซ่การต่อสู้การซ่อมโซ่การต่อสู้ และฉากต่อสู้เกือบทั้งหมดเป็นการฆ่าฟันการฆ่าที่บริสุทธิ์ความเยือกเย็นที่จะฆ่าเกือบทะลุเข้าไปในไขกระดูกของหลู่เซิงฉันเคยคิดว่าฉันปกป้องแนวหน้าเป็นเวลาเก้าวัน และเจตนาฆ่าที่สั่งสมมาก็น่าสะพรึงกลัวอยู่แล้วแต่เมื่อเทียบกับอันนี้มันไม่ได้แม้แต่หยดเดียวในมหาสมุทรกูเอ็กอวนรุนแรงเกินไปจริงๆเขาเข้าสู่เต๋าทั้งหมดด้วยการฆ่าและเขาเดินตามวิถีแห่งความตาย ที่หาได้ยากยิ่งในศิลปะการต่อสู้เขาอาจฆ่าคนมากกว่าที่ลูเชงเคยเห็นสัตว์ประหลาดที่ถูกฆ่านับเป็นพันล้านในสายตาของเขาชีวิตก็แทบไม่ต่างจากดอกหญ้าแต่เขาก็น่าทึ่งจริงๆการฆาตกรรมครั้งใหญ่เช่นนี้ เขายังสามารถรักษาความคิดปกติได้ในท้ายที่สุดถ้าเป็นคนธรรมดาฉันเกรงว่าพวกเขาจะถูกลดบทบาทลงเป็นเครื่องจักรสังหารโดยสมบูรณ์จมอยู่ในความสับสนนอนหมานและจิตสำนึกที่รุนแรง แต่กูเอ็กอวนก็ค่อนข้างน่าเศร้าเช่นกันในฐานะมาเตียวเซนระดับเก้าเขามีชีวิตอยู่มาเกือบร้อยปีและภาพในความทรงจำของเขาเกือบทั้งหมดเป็นสีเทาถูกโชคชะตาเล่นตลกโชคร้ายเหมือนหมอกควันปกคลุมชีวิต หลังจากดูดซับความทรงจำของกูเอ็กอวนแล้วลูเชงก็รู้ว่าความแข็งแกร่งที่เขาต่อสู้กับกูเอ็กอวนอาจไม่ถึงหนึ่งในพันของความแข็งแกร่งที่แท้จริงของกูเอ็กอวน วิธีการฆ่าชีวิตนั้นรุนแรงอยู่แล้วในศิลปะการต่อสู้หลายแขนงและกู่ซวนก็เป็นอัจฉริยะและเขายังได้รับมรดกของรูปแบบดาบวงล้อแห่งความปรารถนา และอยู่ในระดับที่เก้าเป็นเวลานานพระเจ้ารู้ดีว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงนั้นน่ากลัวเพียงใดแม้ว่าเจ้าจะอยู่ในระดับที่สิบเจ้าก็อาจไม่สามารถอยู่รอดภายใต้คมมีดของเขาได้ โชคดีที่เขาไม่ได้ทำการเคลื่อนไหวครั้งสุดท้ายลูเชงรู้สึกขอบคุณแต่ก็กลัวเช่นกันเจตนาฆ่าของกูเอ็กอวนนั้นรุนแรงถึงขีดสุดส่งและรับได้อย่างอิสระ จนกระทั่งวินาทีสุดท้ายของการต่อสู้กับลูเชงเขาไม่ได้แสดงท่าทีแม้แต่น้อยเนื่องจากเขาไม่มีเจตนาฆ่าต่อลูเชงเลยและกูเอ็กอวนที่มีเจตนาฆ่านั้นน่ากลัวที่สุดความทรงจำเกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้ของโกเอ็กอวนเป็นสิ่งที่ลูเชง ได้ซึมซับมามากที่สุดทักษะดาบของลูเชงได้รับการเลื่อนขั้นโดยตรงไปยังสี่อาณาจักรและไม่ใช่สี่อาณาจักรทั่วไปลูเชงมีความรู้สึกที่คลุมเครือซึ่งเหนือกว่าวิชาหอกสี่อาณาจักรของเจ้าเลงกวน ดินแดนทั้งสี่อยู่ห่างจากอาณาจักรทั้งห้าเพียงก้าวเดียวแน่นอนว่าความทรงจำนี้ก็เป็นสิ่งสุดท้ายที่ลูเชงต้องการยอมรับเช่นกันคนธรรมดาอาจรู้สึกหดหู่ใจหากพวกเขาดูภาพยนตร์นองเลือดและรุนแรงมากเกินไปลู เชงซึมซับความทรงจำหลายสิบปีของกูเอ็กอวนในเวลาเดียวกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้หัวใจของเขาเย็นชาและแข็งกระด้างมากสิ่งนี้ทำให้ลูเชงนึกถึงประโยคยอดนิยมบนอินเทอร์เน็ตในชีวิตที่แล้ว คุณคิดว่าฉันยังสนใจอยู่ไหม ฉันฆ่าปลาในส่วนสดของซูเปอร์มาร์เก็ตมาสิบปีแล้ว และใจของฉันก็เย็นชาเหมือนมีดฆ่าปลายังเป็นอย่างนี้เรียกว่าฆ่าคนออกไปแล้วต้องดูละครรักหวานเป็นร้อยตอนถึงจะหาย โดยธรรมชาติแล้วลูเชง ไม่ลืมแกนศิลปะการต่อสู้ของกูเอ็กอวนนอกจากนี้ยังเป็นส่วนสำคัญที่สุดของสมบัติศิลปะการต่อสู้ทั้งหมดมองหามันอยู่ไหนลูเชงค้นหาความคิดของเขา และในที่สุดก็พบชิ้นส่วนของแสงเย็นในมุมของความทรงจำของเขา เหมือนเศษมีดดูเหมือนว่าแม้แต่ดวงตาจะถูกแทงทันทีลูเชงลังเลอยู่ครู่หนึ่งคิดอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็กัดฟันและให้เขามีส่วนร่วมในพลังจิตของเขาทันใดนั้น ภูเขาซากศพและทะเลเลือดก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าหลู่เซิงศพนับไม่ถ้วน บางคนมีสัตว์ประหลาดต่างดาวด้วยเจตนาฆ่าที่เยือกเย็นปกคลุมท้องฟ้าเหนือทะเลเลือดทะเลเลือดลอยขึ้นและลงและร่างหนึ่งเดินออกไปอย่างช้าๆดวงตาของเขาเฉยเมยและไม่มีอารมณ์ของมนุษย์อยู่ในนั้นหรือความอบอุ่นใดๆตัดออกด้วยมีดเล่มเดียวบูมในพื้นที่แห่งความฝันหลู่เซิงซึ่งนั่งไขว่ห้างอยู่บนพื้นก็ตัวสั่นอย่างรุนแรงใบหน้าของเขาซีดลง และเลือดไหลออกจากรูจมูกของเขาเขาลืมตาขึ้นอย่างกระทันหันคว้ามีดยาวสีดำข้างตัวแล้วฟันออกไปมีดเล่มนี้ทำให้เลือดไหลออกมาชวนให้นึกถึงทุ่งข้าวสาลีในฤดูใบไม้ร่วงชาวนาถือเคียวเคียวยกขึ้นสูงขอบใบมีดเย็น และข้าวสาลีชิ้นใหญ่หล่นลงมาทะเลเลือดเป็นสิ่งที่น่ากลัวและแสงของดาบก็กลิ้งไปน้ำพระทัยของพระเจ้าก็เหมือนมีดความประสงค์ของฉันก็เหมือนมีดและชีวิตมนุษย์ก็เหมือนหญ้ามีดนี้เป็นทักษะศิลปะการต่อสู้ของ กูเอ็กอวนชื่อฉันตั้งใจจะฆ่า